เอามาฝาก
สวัสดีครับ มากินข้าวนำกันเด้อนี่เด้อลาบปลานิลนี่ แซ่บๆ โอ้ย พ่อใหญ่ทอง
คำเขาใหญ่ๆ
กินได้คนก็แซ่บแล้วนี่
โอ้โอ้เออว่าเจ้า
เอาคำใหญ่ๆแน่จอย
อืม
มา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 
ไม่ไปจ้ะ คุณขอให้ไปจ้ะ
ใช่เหรอ
นี่เบียร์
ที่เห็นจะได้
มันคิดดูที่เขา
ฮะ
เดี๋ยวหากดอก
มีอะไร
สอง
โอ้ยขวดเบียร์เจ้าตี้เด็ดดึงมากับผู้ดี
เบี้ย
โอ้แซ่บแซ่บ
มันลงเหรอ
หมดแล้วเห็นขวดเบียร์
ก็ถ่ายคลิปเขา
โอ้ย
เห็นหน่อยเดียว
เขาลงคลิปเมียก็ยกขวดใส่ขวดนี่จะเป็นอย่าง
แล้วเขาผ่าน
จอย จะกินยังไง
เนี่ยใช่หรอวะของข่อยเนี่ย ใช่หรอ
เอ๊ะ
ไปย่างกินไปกินนู่นนี่
ตัวนั้นแหละมันเนี่ย
ขอนี่ตัวต้นบกนะตามเมือง
มาเด้อมาเด้อ จับแซ่บน้ำกัน พี่น้อง
จะกระทายไม้ที่ไหน
เดี๋ยวฟังเด้อขวดเบียร์เด้อ ไปทายใน2 นาที
ตายกองเสืออะไรเนี่ยว่าได้ห้างกองเสือ ที่แรกกับของที่แรกของใหญ่
เบียดนี้ก็ได้
ก็หมูบอก ใบเขาเนาะมาจากห้องโยกเนาะ
เจ้าบอกเขาสิถ่าย2 ที่
อือหือแซ่บแซ่บ
บ่วง
ตามสายคิวแล้วเรียนยาว
ทีมงานเก่า
ครับ มากินข้าวนำกันเด้อลาบปลามาดิ ลาบปลานิ่นเนาะแซ่บๆ ตอนนี้อ่อนๆ กินได้คน แซ่บอยู่ได้แหละเนาะ
แกงพริกร้อนสุดยอดเลยแกง
โอ้แซ่บ นี่ แถม
ได้อยู่วะ เอาพักยังไงเปล่าบอกเลย
ส่งผักมาทางนี้แน่
แบบตู้แขกอะ
เอ้าตู้เนี่ยเลย
กินอยู่ที่น้อง ไป
ໂອ້ ແຊບຄັກແຊບແນ່.
ອອກແຕ່ຫ້ອງຊ່ວງນີ້.
ຢູ່ລົງສະບາຍໄປບໍ່?
ພໍກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບັດນີ້.